สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่เจ็ดนะครับ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับฮานอยเฉพาะกิจนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา สี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นครึ่งนะครับสี่โมงครึ่งนะ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น นะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์อย่างเดียวนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเฮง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 นะ เน้นที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่าวันนี้มีเลขอะไรมาฝากบ้างก็ชมได้เลยนะครับแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับอ่าบางท่านก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็เข้ามาชมแล้วก็ให้กำลังใจโดยการชม ชม ไม่หยุดอ่ะ คือดูโฆษณาจนจบทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ชีวิตนี้ไม่เจ็บไม่จนมั่งคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับเอาจดเอาทุกตัวนะครับวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮานอยเฉพาะกิจเด่นสาม สี่ ห้าเน้นที่สามรองสี่กับห้านะครับหก สาม สาม หก เจ็ด สาม สาม เจ็ด แปด สาม สาม แปด เก้า สาม สาม เก้า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์นะครับไปกลับนะส่วนสายสี่ก็หก สี่ สี่ หก เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด แปด สี่ สี่ แปด เก้า สี่ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์นะครับส่วนตัวรองคือห้านะครับถ้าห้ามาเนี่ยน่าจะเป็นห้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านะห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านะครับพิจารณาดูนะครับชนชอบค่อยนำไปใช้นะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ กี่นาทีแล้วอ่าสองนาทีเราจดไปนะครับใครจดไม่ทันก็ อ่าดูอีกสักสามรอบก็ได้นะครับอืมหรือไม่งั้นก็อืมเอามือแตะวิดีโอพักไว้แล้วก็จดเอาทุกตัวนะครับอ่าประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะอ่าสวัสดีครับ